น้องนุ้ยครับ
ลืมแนะนำตำแหน่งเอาใหม่ได้ไหม ขอต้อนรับกับพี่จุ้ยจรณเวทศักดิ์ศรีนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบลป.คลาสสิก ออสสิริสจำกัดค่ะ
ตำแหน่งนั้นสำคัญชะไหน
สำคัญสิคะ
อ๋อ ครับครับครับ
<laughs> โอ้โห โยนมาไม่บอกไม่กล่าวเลย <laughs> อ่ะไปดูภาพตลาดหุ้นไทยกันหน่อยละกันพี่จุ้ยค่ะ
<laughs>
ช่วงเย็นอ่ะเหมือนจะกลับมานิดนึงไหม
ใช่ แต่โดยภาพรวมเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในแดนบวกได้
เนาะ
ล่าสุดเซ็ตอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุดนะฮะ
ครับ
ตัวหลักๆ กลุ่มหลักๆนะฮะที่ทำให้ตลาดหุ้นยังสามารถอยู่ในแดนบวกได้ก็เอ่อยังเป็นกลุ่มเดิมจากช่วงเช้านะครับ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะกลุ่ม Finance
ไฟแนนซ์โอ้อันนี้เขามาทั้งวันเลยนะยืนหนึ่งเลย
อ่า คือเขาไม่ได้แบบแวบมาแล้วก็แวบไปนะฮะ
ค่ะ
อ่ะ เขาแวบมาตั้งแต่เช้าแล้วก็ดูแล้วทำท่าว่าจะน่าจะปิดบวกได้ด้วยนะฮะ ยกกลุ่มนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นกลุ่มใหม่ๆของรอบนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วพอไปดูลึกในแต่ละตัวของกลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห มีอัพไซด์ค่อนข้างเยอะ นะฮะเพราะว่าโอ้โหขุดมาจากหลุมเลย
อืม
หุ้นกลุ่มไฟแนนซ์เนี่ย นะฮะ เพราะฉะนั้น
เมื่อเช้าเหมือนที่เราคุยกันเนาะ เอ็ม ที ซี ยังตามต่อได้อยู่ใช่ไหม้
ใช่ใช่ โอ ยเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มเท่านั้นเอง
นะฮะ ใช่ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น เอ่อกำลังหลักนะ อีกหนึ่งกลุ่มที่เข้ามาเสริมทัพ
ค่ะ
เอ่อ หุ้นกลุ่ม ไอ ซี ที กลุ่มพลังงานนะ ก็ถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าจะทำให้ บ้านเรา น่าจะยังบวกต่อได้อีก แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เนี่ยมีตัวเลขอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐด้วยนะ ซึ่ง เอ่อ เราคาดว่านะ อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐมันไม่น่าจะพุ่งขึ้นต่อ
อืม
มันน่าจะคือแนวโน้มหลักเนี่ยมันมันปรับตัวลดลง
ค่ะ
มาตลอด นะฮะ ในช่วง ห้าหก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามันปรับตัวลดลงต่อผมว่ามันน่าจะส่งผลเชิงบวก ต่อสินทรัพย์เสี่ยงต่อตลาดหุ้นทั่วโลกได้ครับ
โอ้แต่ดูมูลค่าการซื้อขายมันก็ไม่ได้ถือว่าเยอะ
อุ๊ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
อย่างน้อยมันก็ยังบวก
<laughs> ถือว่าบวกก็โอเคละ
เออ แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแค่นี้ก็ดีแค่ไหนนะครับ
โอ้ อ่าอ่ะโอเคได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัวของทีเฟกล่ะคะ
เอ่อ เซ็ต ห้าสิบ Future
อืม
นะครับ อ่ะ วันนี้เนี่ย
เมื่อเช้านี้เราเราค่ะลองปะใช่ลอง
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ไปทำ high ที่ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด โอ้
ค่ะ
พอดีเป๊ะเลย ใครที่ trading ใน time frame หนึ่งชั่วโมง ก็ข้างบน เก้าห้าหนึ่ง
อ่า
นะครับ
ห้าหนึ่ง
ใช่ ข้างล่าง เก้าสี่สาม ได้หนึ่งรอบพอดีนะฮะ
ค่ะ
อ่า ล่าสุด เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเอา time frame daily ก่อนนะ สำหรับ time frame daily เนี่ย ก็ อยู่ขา long stop อยู่ที่ เก้าสองศูนย์
เก้าสอง ศูนย์
Trailing stop เก้าสามสี่
ค่ะ
นะครับ อ่า แล้วก็มาตรวจกันบ้าน time frame หนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง
เชื่อว่าน่าจะได้รอบกันอย่างน้อยหนึ่งรอบอะวันนี้นะฮะ อ่า กรอบที่เราให้ไว้ตั้งแต่เช้านะ ที่คุยกับพี่ม่อน คุย
ค่ะ
คุยกับนุ้ยด้วยใช่ไหม
ใช่ตอนกลางวัน
นี่ นี่กรอบตามนี้ก็คือโซนทางด้านล่างอยู่ฝั่ง long
กรอบตามนี้นะ ทีละสเต็ป
โซนทางด้านบน เก้าสี่เจ็ด เก้าห้าหนึ่ง เนี่ยก็คือ take profit นะ แล้วก็
ค่ะ
พอดีว่า เอ่อ วันนี้เนี่ยมันได้กรอบตามนี้พอดีเลย
อืม
นะครับ อ่ะ ก็น่าจะได้กันสักหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
เป็นอย่างน้อยครับผม
อืมเยี่ยมเลยทีนี้ตัวของทองคำบ้างพี่จุ๋ย
เอ่อ ทองคำบวกขึ้นมาได้สองวันวันนี้ วันนี้
ค่ะ
เอ่อย่อเล็กน้อยล่าสุด สองพันยี่สิบแปด เหรียญ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญอย่างที่บอกทุ่มครึ่งตัวเลข ซี พี ไอ
ค่ะ
อืม ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ารอบนี้อ่ะ สิ่งที่เราคาดการณ์ว่าตัวเลข ซี พี ไอ เนี่ย ถ้ามันปรับตัวลดลงอ่ะ จะส่งผลไปทางไหน
ค่ะ
แต่ตัวเลข ซี พี ไอ ที่ลดลงเนี่ย มันจะส่งผลทำให้เฟดเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีมุมมองในการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ลดน้อยถอยลงนะฮะ ซึ่งคาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยนะฮะ สิ่งที่เราเห็นนะ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของเฟดเนี่ย มันน่าจะคือจุดสูงที่สุดของปีนี้ละ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าดอกเบี้ยเฟดมันไม่ไปต่อเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ดอลลาร์อ่อน ดอลลาร์อ่อนทองขึ้น
อ๋อ
แต่คือเขาก็ขึ้นมาก่อนหน้านี้พอสมควรแล้วอ่ะ ผม ผมเกรงว่ามันจะเป็นลักษณะของ sell on fact
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเลขที่อยากให้ทุกท่านดูคือ สองศูนย์หนึ่งหก นี่แหละ ใน time frame daily เนี่ยนะ ใครถือ long อยู่ก็ดู
ค่ะ
stop ที่ สองศูนย์หนึ่งหก นะครับ
ครับผม
ส่วนใครที่เทรดใน time frame สี่ ชั่วโมง เอ่อ สองศูนย์สามสี่
ค่ะ
สองศูนย์สี่สี่ อ่า โซนเนี้ยก็จะเป็นโซนแนวต้านทางด้านบน
อืม
ส่วนแนวรับทางด้านล่าง สองศูนย์สองสี่
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลดลดลงมาก็ใกล้ใกล้เคียง สองศูนย์สองสี่ ประเด็นก็คือว่าใน time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย ถ้าหลุด สองศูนย์สองสี่ เนี่ย ขา long ไม่เทรดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นิ่ง ๆ ไปเลย รอดูว่าสุดท้ายแล้ววันนี้จะปิดต่ำกว่า สองศูนย์หนึ่งหก หรือเปล่า เพราะถ้าปิดต่ำกว่า สองศูนย์หนึ่งหก เนี่ย เราจะเปลี่ยนวิธีการเทรด เปลี่ยนกลยุทธ์
อืม
จาก bias อยู่ฝั่ง long มาเป็น bias short เป็นหลักครับผม
เป็น ฝั่งช็อต อ่าโอเคชัดเจนมากๆเลยเมื่อกี้แตะในตัวของค่าเงินไปแล้วไปอัปเดตกันหน่อยดีกว่าค่ะ
เอ่อ ในส่วนของ อ่ะ มาดู dollar index
ดอลลาร์เยน
เนี่ย คือเรา เราเห็น dollar index เนี่ย มันค่อยๆทยอยปรับตัวขึ้นนะ ในช่วงสัปดาห์นี้
ดอลลาร์ index ค่ะ
แล้วรอบล่าสุดเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ทำ low ใหม่
อืม
นะแปลว่าแปลว่าเอ่อถ้าสมมุติว่า dollar index เนี่ยมันหักหัวขึ้น แปลว่าอะไรดอลลาร์เนี่ยมันแข็ง พอดอลลาร์แข็งเนี่ยมันมีโอกาสอย่างที่บอกมันอาจจะทำให้ทองลง
อืม
ทองลงส่งผลกระทบอะไรอีกทำให้เอ่อบาท บาทอ่อน
บาทอ่อน
อะไรอีกยูโรอ่อน
อืม
อะไรอีกเยนอ่อนมันก็เป็นคู่ตรงข้ามแบบนี้
โอ้โห
นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเอ่อถ้าอ่อนต้องทำอะไร เราก็ต้อง long ดอลลาร์บาท ถ้ามองว่าบาทอ่อน
อ่อน
ถ้ามองว่ายูโรอ่อนก็ต้อง
อ่า
short ยูโรดอลลาร์ ถ้ามองว่าเยนอ่อนเราก็ต้อง
ค่ะ
long ดอลลาร์เยนเนี่ย step มันจะเป็นมันจะมีความสัมพันธ์กันแบบเนี้ยนะครับเพราะนั้นไปดูดอลลาร์บาทก่อน
ค่ะ ดอลลาร์บาท
เอ่อดอลลาร์บาทเนี่ยเอ่อขา long เนี่ย stop เนี่ยมันก็ยังไม่หลุดสามสิบสามบาทห้าสิบห้า
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมันก็ยังอยู่ขา long อยู่ก็ตามตามที่เอ่อฉายภาพไปเห็นเมื่อสักครู่นะความสัมพันธ์ของเขา ถัดมาก็เป็นดอลลาร์เยนนะดอลลาร์เยนเนี่ยเราก็ยังคงอยู่ขา
ค่ะ
long อยู่เหมือนกันนะฮะ stop loss ดอลลาร์เยนหนึ่งสามสี่จุดสองสอง
ค่ะ
ส่วนยูโรดอลลาร์
ยูโร
เนี่ยเรากลับมาอยู่ short แล้ว อย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่าเอ่อยูโรดอลลาร์เนี่ยกลับมาอยู่
อ่า
short
ค่ะ
นะครับ stop loss อยู่ที่หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ครับผม
อืมโอเคไปต่อกันเลย Single Stock Future ค่ะ
สำหรับ Single Stock Future Advance ก็ยังอยู่ในแดนบวก
อ่า ค่ะ
นะล่าสุด สองร้อยสิบเก้า บาท ดูแล้วน่าจะปิดบวกนะ คงไม่มีอะไรพลิก
บวกได้อยู่แหละ
อ่า แล้วก็มันก็จะส่งผลทำให้
<chuckles>
Stop Loss ของ Advance ยกมาอยู่ที่ สองร้อยสิบหก
ค่ะ
นะครับ อ่า ถือ long ต่อไป ตัวถัดมา บี เจ ซี อ่า วันนี้ถอยๆลงมาบ้างแต่ไม่ใช่ประเด็นเลย ล่าสุด สามเก้าเจ็ดห้า
ค่ะ
ก็ยังคงถือ long ต่อไป Stop Loss บี เจ บี เจ ซี เนี่ย
บี เจ ซี
สามสิบแปดบาทยี่สิบห้า
ค่ะ
นะครับ ส่วนตัวที่อยู่ฝั่ง short มาดู บี ดี เอ็ม เอส บี ดี เอ็ม เอส เอ่อ วันสองวันเนี้ยก็ก้ำกึ่งจะโดนไม่โดนสอบนะ แต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถปิดเหนือ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้น
ค่ะ
บี ดี เอ็ม เอส ก็ยังอยู่ฝั่ง short
อืม
ตัวถัดมากราฟ
กับค่ะ
กราฟเนี่ยความจริงเนี่ยโดน stop ขา short ไปแล้วที่ ห้าเอ็ดสองห้า แต่ภาพ weekly เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังดูไม่ดี เพราะฉะนั้นใครที่จะฝืนถือ short เนี่ยนะยังยังสามารถทำได้นะ แล้วก็ถอย stop ไปที่ ห้าสิบสี่บาทยี่สิบห้า
ค่ะ
นะประเด็นก็คือถ้าสมมุติวันวันนี้ปิดร่วง ซึ่งซึ่งมีโอกาสนะ มันก็จะทำให้จุด stop loss กดลงมาอยู่ที่ ห้าสิบสามบาทห้าสิบ
ค่ะ
นะครับอ่ะและตัวใหม่ๆอ่ะ ทียู
รู้ไหม
ซึ่งซีซึ่งซึ่งเพิ่งมีสัญญาณเชิงบวกเปิดลอง
วันนี้เป็นอะไรคะพี่จุ้ย <laughs> ลิ้นพันกันมากเลยเอาใหม่เอาใหม่
<laughs> นั่นน่ะสิ
<chuckles>
ซึ่งมีสัญญาณการกลับตัว สัญญาณในการเปิด long สัญญาณในการซื้อหุ้นนะฮะ
ค่ะ อ่า
ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเท่านั้นเอง เพิ่งเริ่มต้นนะ แล้วก็ volume เนี่ยก็เริ่มปรับตัวสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขา long ก็ถือต่อไป
ถือต่อ
Stop loss ที ยู สิบสามห้าศูนย์
ค่ะ
ตัวถัดมาอ่าผมขอเลือก เอ็ม ที ซี นะฮะ ในกลุ่ม Finance ซึ่งวันนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นอยู่พอสมควรเลยนะครับ
อ่า ค่ะ
ล่าสุด สามสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า โอ้โห volume มาเนี่ยเนื้อเนื้อแน่นแน่นเน้นเน้น
โหแท่งยาวเลย
นะฮะถ้าถอยดูย้อนหลังไปเนี่ย โอ้โห ยังไม่มีแท่งไหนสูงเกินนะฮะ
ค่ะ
ยกเว้นมีอยู่แท่งหนึ่ง
อืม
นะฮะ ซึ่งเกิดขึ้นช่วงเดือนมกราคม ซึ่งมันก็ผ่านมาหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห สี่เดือนกว่าแล้ว
สี่เดือนค่ะ
ใช่ แล้วเราเพิ่งเห็น volume แน่นๆ แบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ในรอบ สามถึงสี่ เดือน
ค่ะ
แล้วมันมาพร้อมกับการ โอ้โห break
เบรก
high ที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง นี่คือ time frame daily
อืม ค่ะ
นะครับ ส่วน time frame weekly เนี่ยต้องบอกว่าเพิ่งเริ่มต้นจริงๆ นะครับ เนี่ยฮะ ขุดมาจากทางด้านล่างเลยนะ เอ็ม ที ซีเนี่ย
ชอบจังเลยคำนี้
จริง
ดูมันมีแบบพลัง upside เยอะ
จริง แล้วก็ไอ้เจ้า time frame weekly นั่นแหละ มัน มัน
ค่ะ
มันเป็น bullish divergence ด้วยเนี่ย โอ้โห
อืม
นี่ แบบเนี้ย สวยงาม
ค่ะ
แล้วก็มองว่ากลุ่ม Finance รวมถึง เอ็ม ที ซี ก็น่าจะเป็นกำลังหลักนะฮะ
อืม
ซึ่งจะทำให้เอ่อส่งผลเชิงบวกต่อตลาดหุ้นบ้านเรานะฮะ จุด stop สามสิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับ
สามสิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์ครบแล้วเหรอคะ
ครับผม
ครับผมเอาละค่ะต่อไปเข้าสู่ช่วงคำถามนะคะที่พี่ๆนักลงทุนเนี่ยสอบถามกันมาหลายท่านแล้วล่ะและที่สำคัญพี่ๆอย่าลืมกดไลค์ให้พี่จุ้ยด้วยนะจะได้คล่องในการตอบคำถาม <chuckles> เอาล่ะไปเริ่มกันที่คำถามแรกเลยอ่ะมีถามมา เค ซี อี ค่ะ
เอส ซี อี อ่ะเอ่อผลประกอบการออกมาไม่ดีนะฮะร่วงแต่ประเด็นคือถ้าสมมุติว่าร่วงไม่ต่ำกว่า
อืม
สามสิบเจ็ด บาท
ค่ะ
นะฮะมันมันมันมองได้ว่าเป็นการเอ่อซื้อเมื่อมีข่าวร้ายอ่ะ
ซื้อเมื่อมีข่าว
นะครับ ใช่ buy on dip อืม buy on dip
ค่ะ
ก็ก็น่าสนใจว่า สามสิบเจ็ด จะหลุดหรือเปล่า นะก็ต้องรอดูกันครับ
ค่ะต่อไปค่ะถามตัวติดล้อมาลุ้นไปต่อได้สักเท่าไหร่คะ
ก็ ติดล้อวอลลุ่มก็เยอะเหมือนกันวันนี้แล้วก็มาพร้อมกับการ เบรก แถวแถวยี่สิบสี่
ค่ะ
ยี่สิบสองด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าให้ดูภาพใหญ่ประกอบเนี่ยก็ต้องบอกว่า มันอาจจะเพิ่งเป็นสัปดาห์แรก นะฮะที่ที่เห็นเป็นชุดกลับตัวขึ้นมานะครับถามว่าไปต่อได้เท่าไหร่ก็ต้องมองเป้าหมายแรกก่อนนะแนวต้านแถวๆยี่สิบเจ็ดบาท
ค่ะ
นั่นคือเป้าหมายแรกนะ
อืม
เอ่อในกรณีที่สามารถยืนเหนือยี่สิบเจ็ดบาทนะฮะ
ค่ะ
กรอบถัดไปเนี่ยนะฮะมันก็ต้องมองไปถึงแถวๆสามสิบสองบาทครับผม
อ๋อ โอเคไปดูทาง YouTube บ้างเดี๋ยวทางพี่พี่ YouTube น้อยใจมีถามมาขอแนวรับแนวต้านสบายค่ะ
สบายอกทรงเริ่มมาดีนะใน
ว้าว
time frame daily เนี่ย แหม มีลักษณะของการเอ่อ
อืม
break high ที่สิบบาทสี่สิบตรงนี้
ค่ะ
นี่สิบบาทสี่สิบ เบรกไปแล้วนะฮะเพราะนั้น follow ครับ
อ้าว
follow ถามหาแนวรับอ่ะรวมถึงแนวหนีด้วยจะอยู่ที่สิบบาทเก้าสิบตรงนี้นะฮะ
แนวนี้ ค่ะ
โตของเมื่อวาน สิบบาทเก้าสิบส่วนแนวต้าน ให้ดูกันแถวสิบสองห้าศูนย์
อืม ค่ะ
โอนแถวๆนี้ สิบสองห้าศูนย์ ครับ
ครับผมพี่จุ้ยดูแมคโครให้หน่อยสิคะ
แมคโคร
อ๋อแมคโคร
weekly เนี่ยยังดีนะฮะ weekly ไม่มีอะไรฮะยังถือได้คือคือ ผมอยากให้ท่านมองภาพแบบนี้
อืม
เนี่ยคือกรอบก่อนหน้า ก่อนที่เขาจะเบรกขึ้นมา
ค่ะ
นะฮะทีนี้พอเบรกขึ้นมาเนี่ยมันก็มีแรง ขายออกมาบ้าง
อืม
แต่ข้อดีก็คือแรงขายไม่ ทำให้แมคโครกลับไปเล่นในระดับราคาทางด้านล่าง
ค่ะ
สามารถเลี้ยงตัวไม่ลงกลับไปเล่นในกรอบที่ต่ำ ก่อนหน้านี้ นะครับแล้วมีลักษณะของการวกกลับขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ฐานแถวแถวเท่าไหร่สามเจ็ดนะถือว่า เอาอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแมคโครยังถือว่าดูดี
ดูดี
นะฮะใน time frame daily ก็ต้องบอกว่ายังถือต่อครับ
ค่ะ
อ่ะวันนี้ย้อนลงมาอยู่ที่สามเก้าห้าศูนย์ เฉยๆนะมองเฉยๆไม่ได้มีประเด็นอะไรเพราะฉะนั้นมีของก็ถือต่อไป
ค่ะ
นะครับ ไม่มีของอยากจะซื้อ มันจะมีแนวรับแถวสามเก้าสองห้าผมไม่รู้ว่าเขาจะย่อลงมาได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ ได้อ่ะปิดท้ายกันตัวนี้ละกันนะ ตัวท็อปค่ะ ท็อป
ท็อป ดู weekly หน่อยนะ weekly มาชนแนวรับสำคัญแถวๆสี่สิบเอ่อสี่สิบสี่ สี่สิบสองโซนนี้ แล้วก็เด้งกลับ
ค่ะ อืม
คือภาพนะตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันยังเป็นเพียงการเด้งนะ weekly เนี่ยยังไม่ถึงขนาดเป็นชุดกลับตัว แต่ถ้า daily มันเป็นชุดกลับตัวนะเราก็น่าเสี่ยงเหมือนกัน เพราะว่าราคามันอยู่โซนทางด้านล่าง
ค่ะ
นะครับ ผลปรากฏว่า
อืม
ผลปรากฏว่า
ว่า
time frame daily เนี่ยนะฮะน่าสนใจตรงที่ว่าแท่งของวันที่วันวันเนี้ยวันที่วันที่สาม
ค่ะ
เนี่ยหางมันยาว
หางยาวจัง
หางทางด้านล่างยาว
ค่ะ
นะฮะคือแค่แท่งเดียวเนี่ยเอ่อมันมันมันมองเป็นจุดสังเกตแต่ยังไม่ถึงขนาดมองว่าเป็นชุดกลับตัวของ daily แต่บังเอิญว่าแท่งถัดมาเนี่ยมันมันปิดบวก
อ่ะ ค่ะ
นะฮะปิดบวกแล้วเอ่อเบรกสี่สิบเจ็ดสองห้า
ค่ะ
เบรกสี่สิบเจ็ดสองห้าเอ๊ะมันเบรกหรือยังเอ่ยสี่เจ็ดสองห้าขอดูหน่อยอ่ะเมื่อวานก็ปิดเหนือสี่เจ็ดสองห้านะครับอ่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ยังเลี้ยงตัวเหนือสี่เจ็ดสองห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าเป็นมองเป็นชุดกลับตัวเล็กๆได้นะฮะใครที่อยากจะซื้อก็เริ่มนะทยอยเข้าซื้อเล็กๆน้อยๆค่อยๆเก็บได้
ทยอยเก็บ
เนื่องด้วย time frame daily เริ่มเห็นอาการที่ดีนะแต่ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
time frame weekly เนี่ยถึงแม้ว่าโซนราคาจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำแต่ยังไม่ได้มองเป็นชุดกลับตัวครับ
อ่าชัดเจนครบถ้วนเลย วันนี้ขอบคุณพี่จุยมากๆเลยนะคะ ข้อมูลครบมาก
ยินดีครับ
ไว้เจอกันใหม่นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆจากทางด้านพี่จุ้ยจรณเวทศักดิ์ศรีด้วยนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบลปคลาสสิกออสซิริสจำกัดด้วยนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันกับท่านต่อไปกัน